สวัสดีครับ วันนี้มาเดินป่าเดินเขานะครับ
จากนัก
นักเดินเขาครับ
ใช่
เดี๋ยวจะพาไปภูผาผึ้งนะครับ
ค่อยมาใหม่ค่อยมา
เดี๋ยวดูจุดชมวิวก่อนนะครับ แต่ว่าร้อนมากพักนะครับ
เห็นไหมแม่สวยไหมแม่สวยไหมนักท่องเที่ยวท่านหนึ่ง
พักอยู่ใต้ร่มไม้
ตอนนี้เป็นผู้ประสบภัย
จากนักท่องเที่ยวเป็นผู้ประสบภัยนะครับ เหนื่อยมาก
จากนักท่องเที่ยวเป็นผู้ประสบภัยมีความใหม่พักของเขา
เดี๋ยว ต้องมีไม้นะครับ
เห็นบ่เนี่ย
ต้องมีไม้ เราจะพาไปชมวิวกันครับ
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแม่จะตายแล้วเนี่ย
แดดก็ร้อนนะครับ
ไม่ต้องมาหรอกมันลำบาก
พี่เพชรไม่โอเคนะ
แหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ครับ หินน้ำหน่อ 120 ล้านปี เราขึ้นไป ดอกไม้พระอินทร์ใช่ไหมเนี่ย นี่ครับ เหมือนต้นตะบองเพชร ขึ้นอยู่เขานะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับดูจุดชมวิวของเรา หน้าผาครับ ลมแรงมากครับ ครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ